เฮ้ยประชุมเครียดมาอีกแล้ว
มันเป็นยังไงอ่ะ
ก็โดนไล่บี้งานนะสิ เฮ้ย เออใกล้สงกรานต์แล้วไปเที่ยวไหนดีอ่ะ
อืม
พระประแดงไหมนะ น่าสนใจนะ
อืมแล้วพระประแดงมีอะไร
ก็สงกรานต์พระประแดงไงเขาปิดถนนเล่นกันเลยนะสนุกมากเลยงานเนี้ย
อื
ตลาดบางน้ำผึ้งก็น่าสนใจนะ
ม อืม
คลองลัดโพก็ไปเดินเล่นได้นะมันมีสวน
ใช่
ต้นไม้มีศาลาให้นั่งพักได้เลย
อ
เย็นสืบายเลยตรงเนี้ย
ม อืม
แล้วก็มีที่นึง จะมีร้านอาหารอยู่ในป้อมพระสมุทรเจดีย์ บรรยากาศดีติดริมทะเลพาครอบครัวไปกินได้เลยพักผ่อนได้เลย
อืม น่าสนใจเออแล้วมีอะไรอีกอ่ะ
ฟอร์ดพระประแดงไง
หึ
หืม อะไรคือฟอร์ดพระประแดง
อะไรคือฟอร์ดพระประแดง
นี่ไง
สวัสดีค่ะ โชว์รูมฟอร์ดพระประแดง ในเครือบริษัทออโต้แกลเลอรี่ ตั้งอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์ตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เดินทางได้สะดวกหลากหลายเส้นทางกันเลยนะคะ ศูนย์บริการของเรามีที่จอดรถเพียงพอสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ ศูนย์บริการและโชว์รูมที่มาตรฐานของโชว์รูมฟอร์ดมอเตอร์ประเทศไทยค่ะ มีรถทดลองขับให้ลูกค้าทดสอบสมรรถนะของตัวรถทุกรุ่นเลยค่ะ มีรถแต่งหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์ครบทุกรุ่นให้ลูกค้าได้เลือกตามสไตล์คุณเลยค่ะ และศูนย์บริการของเรานะคะ มีศูนย์ซ่อมสีและตัวถังค่ะ ได้รับมาตรฐานของ Ford Motor ประเทศไทยค่ะ โชว์รูมของเรายินดีต้อนรับบริการทุกๆท่านด้วยความจริงใจจากใจจริงค่ะ
พอดีเลยกำลังอยากได้รถใหม่สักคัน คันเก่าไม่ไหวเสียบ่อยเหลือเกินอยากได้รถเจ็ดที่นั่งสักคัน
อืมแต่พระประแดงมันไกลนะ
นั่นน่ะสิ ทำไงดี
อ้าวแล้วถ้าโอนจองไปแล้วจะเชื่อถือได้หรือเปล่า จะโดนโกงไหม
อืม
แล้วจะทำยังไง ถ้าโดนโกง
นี่ไง
อืม
เขามีเพจด้วย มีการส่งมอบจริง
อ
อืม
ื
น่าเชื่อถือออก
ใช่
อื
ม
ม
ง่ายนิดเดียวค่ะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตาม สามารถจองออนไลน์ผ่านบัญชีบริษัทของ ฟอร์ด พระประแดงได้เลยนะคะ เรายืนยันให้ลูกค้าเชื่อมั่นและเชื่อถือได้เลยว่า ท่านได้รับรถแน่นอนค่ะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนถ้าไม่สะดวกมาค่ะ เรามีบริการจัดทำไฟแนนซ์ถึงที่บ้านท่านเลยค่ะ
อืมดีเลยสะดวกสบายง่ายด้วยงั้น จองเลย
เฮ้ยแต่มันไกลนะพระประแดงเราอยู่ตั้งแม่สายเลยนะ
อืม
อืมจริงจริง
อืม
ยังไง
ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะ ทีมงานฟอร์ด พระประแดงส่งมอบรถท่านถึงหน้าบ้านแน่นอน ดูแลใส่ใจทุกขั้นตอนกันเลยค่ะ ท่านจะได้เลขตัวถังรถยนต์ เลขเครื่องรถยนต์ก่อนแน่นอนค่ะ และเราค่ะจะอัปเดตข้อมูลตลอดเวลาเลยนะคะ ในการจัดแต่งอุปกรณ์การจัดทำรถค่ะ จะส่งคลิปรีวิวให้ท่านชมกันเลยนะคะ ว่าตอนนี้รถท่านถึงสถานะไหนกันแล้วค่ะ ไม่ต้องกังวลใจไปเลยนะคะ เพราะเรามีทีมงานที่เชี่ยวชาญของฟอร์ด พระประแดง คอยดูแลท่านทุกขั้นตอนค่ะ ท่านจะออกรถกับเราไปด้วยความอุ่นใจค่ะ เราจะดูแลทุกขั้นตอนจนรถท่านกริบแน่นอน เพราะว่าถ้ารถท่านไม่กริบเราไม่ให้ออกจากโชว์รูมค่ะ ไว้วางใจทีมงานฟอร์ด พระประแดงได้เลยค่ะ เราดูแลท่านดั่งครอบครัวค่ะ รักนะคะ
โอเคฟอร์ด พระประแดง ดูแล้วน่าเชื่อถือไว้ใจได้ จอง โอนจองเลยแล้วกัน
โอเคโอนไปเลย
โอเค เรียบร้อยฟอร์ด พระประแดง เยี่ยม
เยี่ยม